ตอนที่ 1 ของที่ถูกลืม แดนลืมตาโพลงในความมืด กลิ่นอับชื้นของห้องเช่าราคาถูกที่เขาเพิ่งย้ายเข้ามาในวันแรกปะทะจมูกจนแทบสำลัก เขานั่งอยู่หน้าจอแล็ปท็อปที่สว่างวาบเป็นสิ่งเดียวในห้อง ท่ามกลางกองหนังสือและแบบร่างโปรเจกต์จบที่ใกล้ถึงกำหนดส่ง นาฬิกาดิจิทัลบอกเวลาตี 2:30ความเหนื่อยล้ากัดกินสมาธิของเขาจนแทบไม่เหลือ เขาเอนหลังพิงพนักเก้าอี้พลางถอนหายใจยาว ละสายตาจากโค้ดโปรแกรมที่ยุ่งเหยิง ไปมองผนังห้องว่างเปล่าฝั่งตรงข้ามเพื่อพักสายตาเพียงชั่วครู่ แค่ชั่วพริบตาเดียวจริง ๆ แต่เมื่อเขากระพริบตาแล้วหันกลับมามองอีกครั้ง ผนังปูนสีเหลืองหม่นที่เคยว่างเปล่า กลับมีประตูไม้บานหนึ่งตั้งอยู่เงียบๆ แดนขยี้ตาตัวเอง คิดว่าเป็นภาพหลอนจากความอ่อนเพลีย แต่ประตูบานนั้นยังคงอยู่ที่เดิม มันดูเก่าคร่ำคร่า วงกบผุพังจนเห็นเนื้อไม้สีซีด ไม่เข้ากับส่วนอื่นของห้องเลยแม้แต่น้อย ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว มันแค่ปรากฏขึ้นมา ด้วยความอยากรู้ที่มากกว่าความกลัว เขาลุกขึ้นเดินเข้าไปช้าๆ มือเอื้อมไปจับลูกบิดโลหะที่เย็นเฉียบ เมื่อเปิดออก สิ่งที่เห็นทำให้เขาประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม ข้างในไม่ใช่ห้องเก็บของ แต่มันคือห้องของเขาเอง โต๊ะทำงาน แล็ปท็อป กองหนังสือ ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกกระเบียดนิ้ว ราวกับภาพสะท้อนในกระจกที่มืดสลัว เขาก้าวถอยหลังออกมาด้วยความสับสน ปิดประตูบานนั้นแล้วกลับมานั่งที่โต๊ะ พยายามบอกตัวเองว่าคงจะเพลียจนตาฝาด เขาเอื้อมมือไปคว้าปากกาคู่ใจที่วางอยู่ข้างคีย์บอร์ดเพื่อจดไอเดียที่เพิ่งนึกออก แต่มือกลับคว้าได้เพียงความว่างเปล่า ปากกาแท่งโปรดของเขาหายไปแล้ว บนโต๊ะมีเพียงปากกาพลาสติกเก่าๆ เหลืองกรอบแท่งหนึ่งวางอยู่แทนที่ ตัวด้ามมีรอยแตกและคราบสนิมเกราะกรัง แดนรู้สึกชาวาไปทั้งตัว เขาหันขวับกลับไปมองผนัง ประตูบานนั้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงรอยคราบจางๆ บนผนังปูน และความเงียบสงัดที่น่าขนลุก ในความเงียบนั้นเอง เขากลับได้ยินเสียง เสียงขีดข่วนเบาๆ ดังมาจากอีกฟากของผนัง ราวกับเล็บของใครบางคนกำลังขูดอยู่บนเนื้อไม้ พยายามจะหาทางกลับเข้ามา ตอนที่2รอยนิ้วบนวงกบ หลายคืนผ่านไป แต่แดนก็ยังข่มตาหลับไม่ลง เขานั่งจ้องผนังห้องที่ว่างเปล่าจนปวดตา ปากกาพลาสติกเก่าคร่ำคร่าแท่งนั้น ยังคงวางอยู่บนโต๊ะทำงานของเขา เหมือนเครื่องตอกย้ำความทรงจำอันน่าขนลุก เขาพยายามทิ้งมันไปแล้ว แต่เช้าวันรุ่งขึ้น มันก็กลับมาอยู่ที่เดิมอย่างน่าประหลาด ความกลัวค่อยๆกัดกินเหตุผลของเขา จนเหลือแต่ความหวาดระแวง เขามองทุกสิ่งในห้องด้วยสายตาไม่ไว้วางใจ ตั้งแต่โปสเตอร์หนังเก่าบนผนัง ไปจนถึงนาฬิกาปลุกเรือนเล็กข้างเตียง เขารู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเก่าลงอย่างช้าๆ สีสันซีดจางลงทีละน้อย ราวกับถูกสูบฉีดชีวิตออกไป คืนนี้ก็เช่นกัน แดนตัดสินใจว่าจะไม่ยอมแพ้ให้กับความเหนื่อยล้าอีก เขาตั้งกล้องโทรศัพท์มือถือหันหน้าเข้าหาผนังเจ้าปัญหา กดบันทึกวิดีโอ แล้วกลับมานั่งจ้องหน้าจอแล็ปท็อปทำงานต่อ แต่เปลือกตาของเขากลับหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดศีรษะของเขาก็ฟุบลงบนโต๊ะโดยไม่รู้ตัว เขาถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตเบาๆ แดนสะดุ้งโหง เงยหน้าขึ้นมองผนัง หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ประตูบานนั้นกลับมาแล้ว คราวนี้มันดูทรุดโทรมกว่าเดิม เนื้อไม้เต็มไปด้วยรอยแตกและเสี้ยนที่ปริออกมา แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ ประตูไม่ได้ปิดสนิท มันแง้มอยู่เล็กน้อยพอให้เห็นความมืดมิดที่อยู่ด้านใน พร้อมกับกลิ่นเหม็นอับคล้ายดินชื้นๆ และของเน่าเปื่อยที่โชยออกมา เขามองผ่านช่องว่างนั้นเข้าไปด้วยใจที่สั่นระรัว ในห้องฝั่งตรงข้าม ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ยกเว้นสิ่งหนึ่ง เสื้อฮูดดี้สีเทาตัวโปรดที่เขาพาดไว้บนพนักเก้าอี้ ในห้องนั้นมันดูใหม่เอี่ยม สีสดใสไร้รอยยับ แดนก้มลงมองเสื้อตัวเดียวกันบนเก้าอี้ของเขาในโลกแห่งความจริง มันกลับดูซีดเซียวและเก่าลงอย่างเห็นได้ชัด ขอบแขนเสื้อเริ่มเปื่อยยุ่ยราวกับผ่านการใช้งานมานานนับ10 ปี เขาตระหนักได้ในวินาทีนั้น เขาไม่จำเป็นต้องเข้าไต การแลกเปลี่ยนมันเกิดขึ้นเอง แดนผุดลุกขึ้นด้วยความตื่นตระหนก ตั้งใจจะกระแทกประตูบานนั้นให้ปิดสนิท แต่ก่อนที่มือของเขาจะทันได้สัมผัสวงกบ นิ้วยาวซีดเผือดที่มีเล็บดำปี๋ก็ยื่นออกมาจากช่องว่างนั้นอย่างรวดเร็ว มันเกาะขอบประตูเอาไว้แน่น พร้อมกับเสียงกระซิบแหบแห้งที่ลอดผ่านความมืดออกมา เสียงที่แทบจะไม่ใช่มนุษย์ เข้ามาสิ ตอนที่ 3 ความทรงจำที่ผุพัง แดนกระแทกประตูปิดสุดแรงจนเสียงไม้ผุผุลั่นเปรี้ย เขาทรุดตัวลงพิงบานประตูที่สั่นสะท้าน รู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านผ่านเนื้อไม้เข้ามายังแผ่นหลัง หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกมานอกอก เสียงกระซิบแหบโหยนั้นยังคงก้องอยู่ในหู เข้ามาสิ เขาหลับตาแน่นรอคอยด้วยความหวาดผวา แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เมื่อรวบรวมความกล้าและผละตัวออกมา ประตูบานนั้นก็อันตรธานไปแล้ว เหลือเพียงผนังปูนว่างเปล่า กับเศษไม้ผุผุและฝุ่นผงสีดำกองเล็กๆบนพื้น เป็นเครื่องยืนยันว่าเขาไม่ได้บ้าไปเอง สติที่กระเจิดกระเจิงทำให้เขานึกถึงโทรศัพท์มือถือที่กำลังบันทึกภาพอยู่ เขารีบคว้ามันขึ้นมาเปิดดู แต่ภาพในวิดีโอกลับเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวน เป็นเส้นซ่าๆสีขาวดำสลับไปมาจนมองไม่เห็นอะไร ทว่าเสียงกลับยังชัดเจน เสียงไม้ลั่นเอียดอาด และเสียงกระซิบที่เย็นเยียบจับขั้วหัวใจ แต่สิ่งที่ทำให้แดนแทบสิ้นสติ คือเสียงลมหายใจของตัวเขาเองที่บันทึกได้ มันฟังดูทุ้มต่ำและผิดเพี้ยนไปอย่างน่าประหลาด ราวกับถูกอัดมาจากอีกฟากหนึ่งของผนัง ไม่ใช่จากตำแหน่งที่เขาวางโทรศัพท์ไว้ ความกลัวได้กัดกินจิตใจของเขาจนหมดสิ้น แดนตัดสินใจทันทีว่าจะย้ายออกในวันรุ่งขึ้น เขาเริ่มเก็บข้าวของลงกล่องอย่างลนลาน มือไม้สั่นเทาจนหยิบจับอะไรแทบไม่มั่นคง เมื่อเอื้อมมือไปหยิบกรอบรูปใบสำคัญที่วางไว้บนหัวเตียง เขาก็ต้องชะงักงันจนตัวแข็งทื่อ มันไม่ใช่รูปเดิมอีกต่อไป รูปถ่ายของเขากับพ่อแม่ในวันสำเร็จการศึกษาที่เคยสดใส ตอนนี้กลายเป็นภาพซีเปียเหลืองกรอบ กระจกแตกร้าวเป็นใยแมงมุม แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด คือใบหน้าของพ่อกับแม่ที่เคยยิ้มอย่างอบอุ่นนั้น กลับพล่าเลือนจนแทบมองไม่เห็นรายละเอียด เหลือเพียงใบหน้าของเขาที่ยังคงชัดเจน แต่แววตานั้นดูว่างเปล่าและแปลกแยกจนน่ากลัว คืนนั้นแดนไม่ได้ข่มตานอน เขานั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่มุมห้อง จ้องมองผนังว่างเปล่าไม่วางตา แต่จนแล้วจนรอดประตูก็ไม่ปรากฏขึ้น เขาเริ่มใจชื้นขึ้นเล็กน้อยว่าบางทีมันอาจจะจบแล้ว แต่แล้วเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นจริงๆ แต่ไม่ใช่จากผนังเจ้าปัญหา มันดังมาจากประตูทางเข้าห้องของเขาเอง ตอนที่ 4 ผู้มาแทนที่ แดนยืนแข็งทื่อ ราวกับถูกสาปร่างในเงามืดที่กรอบประตูทางเข้าห้องนั้น ก้าวเข้ามาข้างในอย่างเชื่องช้า แต่ทุกย่างก้าวกลับเงียบเชียบจนน่าขนลุก มันคือภาพสะท้อนของเขาเองที่บิดเบี้ยวและผิดเพี้ยนไปในความมืดสลัว แดนอยากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากลำคอที่ตีบตัน เขาทำได้เพียงถอยหลังกรูดจนแผ่นหลังกระแทกเข้ากับผนังเย็นเฉียบ จะไปไหนเหรอ เสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากปากของเงาร่าง แต่ก้องกังวานอยู่ในหัวของเขาโดยตรง มันคือเสียงของเขาเองที่แหบโหยและปราศจากความรู้สึกใด ๆ ร่างนั้นค่อยๆ กวาดสายตาไปรอบห้องที่รกรุงรังด้วยข้าวของที่แดนพยายามจะเก็บเพื่อย้ายหนี ของทุกชิ้นต้องกลับไปหาเจ้าของที่แท้จริง เสียงในหัวกระซิบอีกครั้ง ก่อนที่เงาร่างจะยกนิ้วที่ซีดเผือดยาวเหยียดขึ้น ชี้ไปยังกองหนังสือบนโต๊ะ ในชั่วพริบตา สันหนังสือที่เคยใหม่เอี่ยม ก็ซีดจางลง ปกเริ่มเปื่อยยุ่ยและหลุดลุ่ยราวกับถูกทิ้งร้างมานานนับศตวรรษ มันชี้นิ้วต่อไปยังจอแล็ปท็อป แสงสว่างจากหน้าจอกระพริบถี่ๆก่อนจะปรากฏเส้นพิกเซลที่ตายแล้วเป็นทางยาวสีดำสนิท นี่ไม่ใช่การสับเปลี่ยนอีกต่อไป แต่มันคือการกัดกิน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเขากำลังถูกเร่งเวลาให้ผุพังลงต่อหน้าต่อตา แดนตระหนักได้ถึงความจริงอันน่าสยดสยอง สิ่งที่ประตูบานนั้นต้องการไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นชีวิตของเขา เป็นตัวตนของเขา มันกำลังลบเขาออกไป แล้วเขียนทับด้วยความว่างเปล่าที่เสื่อมสลาย ด้วยความบ้าคลั่งระคนสิ้นหวัง แดนคว้าแจกันแก้วใกล้ตัว แล้วขว้างสุดแรงไปที่ร่างนั้น แต่แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น แจกันลอยทะลุผ่านเงาร่างไป ราวกับมันเป็นเพียงอากาศธาตุก่อนจะแตกกระจายเมื่อกระทบกับผนังด้านหลัง ร่างนั้นหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าเขา ห่างกันไม่ถึงหนึ่งช่วงแขน ใบหน้าในเงามืดเริ่มปรากฏชัดขึ้น มันคือใบหน้าของเขาจริงๆ แต่ดวงตานั้นกลวงโบไร้ชีวิต มุมปากค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่น่าเกลียดน่ากลัว เสียงกระซิบสุดท้ายเยียบเย็นจนถึงกระดูก เหลืออีกแค่ชิ้นเดียว ร่างนั้นพูดพลางยกมือขึ้นชี้ช้าๆ ไม่ได้ชี้มาที่ตัวแดน แต่ชี้ไปยังเงาสะท้อนของเขาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ดับมืดไปแล้ว แดนหันไปมองตาม และเห็นภาพสะท้อนของตัวเองที่กำลังยิ้มด้วยรอยยิ้มเดียวกัน ตอนที่ 5 เจ้าของตัวจริง แดนจ้องมองภาพสะท้อนของตัวเองบนจอคอมพิวเตอร์ที่มืดสนิท รอยยิ้มวิปลาสบนใบหน้าในจอนั้น ฉีกกว้างขึ้น ราวกับจะเยาะเย้ยความหวาดผวาของเขา ร่างในเงามืดที่ยืนอยู่ตรงหน้า ตัวเขาอีกคน ไม่ได้ขยับเขยื้อน มันแค่ยืนมองด้วยดวงตาที่กลวงโบ เป็นห้วงลึกไร้ที่สิ้นสุด เหลืออีกแค่ชิ้นเดียว เสียงนั้นไม่ได้ก้องอยู่ในหัวอีกต่อไป แต่ดังออกมาจากริมฝีปากของร่างนั้นเอง เป็นเสียงของเขาที่เคยคุ้น แต่บัดนี้แห้งผากและเกรี้ยวกราดด้วยแรงแค้น มือที่ซีดเผือดของมันเอื้อมมาข้างหน้าอย่างเชื่องช้า ปลายนิ้วเย็นเยียบราวกับซากศพ สัมผัสลงบนหัวไหล่ของแดน ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง โลกทั้งใบของแดนก็แตกสลาย ความทรงจำที่ไม่ใช่ของเขาหลั่งไหลเข้าสู่สมองราวกับเขื่อนแตก เขาเห็นภาพ นักศึกษาคนหนึ่งกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องนี้ ห้องที่เคยสดใสและเป็นระเบียบ เขาเห็นประตูไม้ผุพังปรากฏขึ้นกลางผนัง และเห็นร่างผอมโซซีดเผือด ร่างของตัวเขาเองก้าวออกมาจากความมืดมิดนั้น เขาเห็นปากกาแท่งโปรดถูกสับเปลี่ยน เสื้อฮูดดี้ตัวใหม่ที่เก่าลงในพริบตา รอยนิ้วยาวที่มีเล็บดำปลีเกาะอยู่บนวงกบ และเสียงกระซิบ เข้ามาสิ ทั้งหมดเป็นของเขาเอง ความจริงอันน่าสยดสยองสาดซัดเข้าใส่หน้าเขาอย่างจัง เขาไม่ใช่ แดน เขาไม่เคยเป็น เขาคือสิ่งที่มาจากอีกฟากของประตู คือปรสิตที่คืบคลานเข้ามาเพื่อขโมยชีวิต ขโมยตัวตนนี้ ห้องนี้ไม่ใช่ของเขาที่กำลังผุพัง แต่เป็นโลกของคนอื่นที่เขากำลังกัดกิน และแทนที่ด้วยความเสื่อมสลายจากโลกของตน ร่างตรงหน้าต่างหากคือแดนตัวจริง เจ้าของห้องที่ถูกแย่งชิงทุกสิ่งไป จนเหลือเพียงเงาแค้นที่รอวันทวงคืน ถึงเวลากลับบ้านแล้ว แดนตัวจริงกล่าวเรียบๆ ขณะที่ร่างกายของผู้รุกรานเริ่มสลายตัว ผิวหนังแห้งกรอบราวกับกระดาษเก่า แตกเป็นขุยผงสีดำ ร่างของเขาโปร่งแสงขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะเลือนหายไปในอากาศธาตุ ถูกดึงกลับเข้าไปในความมืดที่เย็นเยียบและว่างเปล่าที่เขาจากมา แดน เจ้าของตัวจริง ยืนอยู่กลางห้องที่กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ทุกอย่างอยู่ในที่ที่ควรอยู่ เขาเดินไปลูบผนังที่ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของประตูเหลืออยู่อีกแล้ว แต่แล้วในความเงียบสงัดนั้น เขาก็ได้ยินมัน เสียงขีดข่วนแผ่วเบา ดังมาจากอีกฟากของผนัง
ตอนที่1รหัสที่มองเห็น ชีวิตของอาร์มคือความซ้ำซากที่น่าเบื่อหน่าย เขาเป็นเพียงพนักงานออฟฟิศคนหนึ่งที่ตื่นนอน ไปทำงาน กลับบ้าน และนอน วนเวียนอยู่แบบนี้จนแทบจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับผนังห้องสี่เหลี่ยมของเขาเอง จนกระทั่งวันนั้น วันที่ลายเส้นธรรมดาธรรมดาเริ่มมีความหมายที่น่าขนลุก มันเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยที่เขาไม่ใส่ใจ สัญลักษณ์เรขาคณิตแปลก ๆ ที่ถูกวาดลวก ๆ บนแก้วกระดาษ เป็นรูปวงกลมที่มีสามเหลี่ยมซ้อนอยู่ และมีเส้นตรงสามเส้นขีดทับ เขาคิดว่าเป็นแค่โลโก้ใหม่ แต่แล้วเขาก็เห็นมันอีกครั้ง บนป้ายโฆษณาดิจิทัลขนาดยักษ์กลางสี่แยก สัญลักษณ์เดิมเป๊ะๆปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนเป็นภาพสินค้า สองครั้งในวันเดียว อาจจะแค่บังเอิญ เขาพยายามบอกตัวเองแบบนั้น แต่แล้วสัญลักษณ์นั้นก็เริ่มปรากฏตัวถี่ขึ้น รอยร้าวบนฟุตปาดหน้าคอนโด เรียงตัวเป็นรูปนั้นได้อย่างน่าประหลาด ไอน้ำบนกระจกรถเมล์ก็ก่อตัวเป็นรูปทรงเดียวกัน หรือแม้กระทั่งลายผ้าม่านในห้องนอนของเขาเองที่อยู่กับเขามาเป็นปี เมื่อมองในมุมที่ถูกต้อง มันก็คือสัญลักษณ์นั้นที่ซ่อนอยู่ อาร์มเริ่มรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง โลกที่เคยคุ้นเคย กลับกลายเป็นรหัสลับที่เขาอ่านไม่ออก เขาเริ่มถ่ายรูปทุกที่ที่เจอสัญลักษณ์นั้น รวบรวมมันไว้ในโฟลเดอร์บนคอมพิวเตอร์ ราวกับคนเสียสติ ความหวาดระแวงกัดกินจิตใจของเขาอย่างช้าๆ คืนหนึ่ง ขณะที่เขาทำงานอยู่ในออฟฟิศที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงคีย์บอร์ดของเขาที่ดังอยู่ เขานั่งจ้องมองคอลเลกชันภาพถ่ายสัญลักษณ์บนหน้าจอ พยายามหาความเชื่อมโยง ทันใดนั้นเอง ไฟในห้องก็กระพริบดับวูบลงไปชั่วขณะทำให้หน้าจอกลายเป็นกระจกสีดำมืดมิด ในเงาสะท้อนนั้น อามเห็นตัวเอง แต่ข้างหลังเงาของเขา มีดวงตาอีกคู่หนึ่งกำลังจ้องกลับมา ดวงตาที่ว่างเปล่าและเย็นเยียบ เขาสะดุ้งสุดตัวและหันขวับไปมองด้านหลัง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า เมื่อหันกลับมาที่หน้าจออีกครั้ง หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เคอร์เซอร์เมาส์กำลังเคลื่อนไหวด้วยตัวมันเอง มันค่อยๆ ลากไฟล์ภาพสัญลักษณ์ทั้งหมดที่เขารวบรวมมา ลงถังขยะจนหมดสิ้น ตอนที่2เสียงที่มองไม่เห็น อามกลับมาถึงห้องด้วยสภาพเหมือนคนไร้วิญญาณ เหตุการณ์ที่ออฟฟิศยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของเขาเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง ภาพเคอร์เซอร์ที่เคลื่อนไหวเอง ดวงตาในเงาสะท้อน และไฟล์รูปภาพที่หายไปในพริบตา เขากดล้างถังขยะในคอมพิวเตอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่าการกระทำนั้นจะลบความทรงจำอันน่าขนหัวลุกออกไปได้ เขาพยายามบอกตัวเองว่าเขาแค่เครียดเกินไป ทำงานหนักจนเห็นภาพหลอน แต่ความรู้สึกเย็นเยียบที่สันหลังกลับไม่ยอมหายไป มันเกาะกลุ่มเขาแน่นขึ้นทุกขณะ คืนนั้นอามนอนไม่หลับ เขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา จากมุมมืดของห้องนอนที่เคยปลอดภัย ความหวาดระแวงของเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การมองเห็น ไม่กี่วันต่อมา อามเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ มันเริ่มจากเสียงซ่าเบาๆ คล้ายคลื่นวิทยุที่หาคลื่นไม่เจอ แทรกเข้ามาในโสตประสาทเป็นครั้งคราว ต่อมามันพัฒนาเป็นเสียงกระซิบที่จับใจความไม่ได้ ลอยมาตามลมในขณะที่เขายืนรอรถไฟฟ้า ท่ามกลางฝูงชน แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยว ราวกับเสียงนั้นมุ่งตรงมาที่เขาเพียงคนเดียว เขาพยายามอัดเสียงด้วยโทรศัพท์มือถือ แต่สิ่งที่ได้ยินเมื่อเปิดฟัง กลับมีเพียงเสียงจอจาของผู้คนตามปกติ ยิ่งทำให้เขาสับสนว่าตัวเองกำลังจะบ้าไปแล้วหรือเปล่า คืนหนึ่ง ขณะที่เขานั่งขดตัวอยู่ในความเงียบของอพาร์ตเมนต์ เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป มันไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงคลิก คลิก คลิก ที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอและผิดธรรมชาติ มันไม่ใช่เสียงนาฬิกาหรือเสียงตู้เย็น เขาค่อยๆลุกขึ้น เดินตามเสียงไปช้าๆ หัวใจเต้นระรัวราวกับจะทะลุออกมานอกอก เสียงนั้นดังมาจากห้องนอนของเขา แล้วมันดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาหยุดยืนอยู่หน้าโต๊ะข้างเตียง ที่มาของเสียงคือนาฬิกาดิจิทัลเก่าๆ ที่เขาไม่ได้ใช้งานมาหลายปี และที่สำคัญคือมันไม่ได้เสียบปลั๊ก อามจ้องมองซากพลาสติกที่ไร้ชีวิตนั้นด้วยความไม่เชื่อ เสียงคลิกยังคงดังออกมาจากข้างใน พอเขายื่นมือไปสัมผัสมัน เสียงก็เงียบลงทันที ความเงียบงันเข้ามาแทนที่จนน่าอึดอัด ทันใดนั้นเอง หน้าจอที่มืดสนิทของนาฬิกาก็วาบขึ้น เผยให้เห็นสัญลักษณ์ วงกลมและสามเหลี่ยมที่เขาพยายามจะลืม ก่อนที่เสียงสังเคราะห์แหบพร่าจะดังออกมาจากลำโพงเล็กๆของมัน เสียงที่เย็นเยียบและไร้ความรู้สึก เอ่ยออกมาสองคำชัดเจน เราเห็นนาย ตอนที่ 3 ความจริงที่ซ้อนทับ เราเห็นนาย สองคำนั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของอาม ราวกับเสียงสะท้อนในถ้ำมืดมิด เขากำนาฬิกาดิจิทัลไร้ชีวิตนั้นไว้ในมือที่สั่นเทา ก่อนจะขว้างมันกระแทกกำแพงจนแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยให้เสียงสังเคราะห์ที่เย็นเยียบนั้นหายไป มันฝังรากลึกลงในจิตใต้สำนึกของเขา กลายเป็นเสียงกระซิบที่คอยหลอกหลอนทุกย่างก้าว บัดนี้โลกทั้งใบในสายตาของอามได้เปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้มองหาสัญลักษณ์นั้นอีกต่อไป เพราะเขารู้แล้วว่า การรู้คือการถูกเห็น เขากลายเป็นนักโทษในความเป็นจริงของตัวเอง พยายามใช้ชีวิตให้เป็นปกติที่สุด แต่ทุกสิ่งกลับดูบิดเบี้ยวไปหมด เขาเริ่มหลีกเลี่ยงทุกสิ่งที่สามารถสะท้อนภาพได้ ตั้งแต่กระจกบานใหญ่ในห้องน้ำ แอ่งน้ำขังบนถนน ไปจนถึงหน้าจอโทรศัพท์ที่มืดสนิท เขากลัวที่จะได้เห็นดวงตาคู่นั้นจ้องกลับมาอีกครั้ง ผู้คนรอบข้างที่เคยคุ้นเคย ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของความน่าสะพรึงกลัว บทสนทนาธรรมดากับเพื่อนร่วมงาน กลับให้ความรู้สึกเหมือนถูกซักฟอก รอยยิ้มของพนักงานร้านสะดวกซื้อ ดูเหมือนหน้ากากที่ซ่อนบางสิ่งไว้เบื้องหลัง บางครั้งเขาก็เห็นแววตาของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ไร้ความรู้สึกเพียงชั่วเสี้ยววินาที ก่อนจะกลับเป็นปกติ จนเขาไม่แน่ใจว่าตาฝาดไปเองหรือไม่ ความหวาดระแวงพอกพูน จนถึงขีดสุดในบ่ายวันหนึ่งที่ห้องน้ำของออฟฟิศ อามล้างหน้าเพื่อเรียกสติ เขาหลับตาแน่น ไม่อยากมองกระจก แต่แล้วความเงียบที่ผิดปกติก็ทำให้เขาต้องลืมตาขึ้น ภาพในกระจกตรงหน้าทำให้เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบ ร่างของเขายืนอยู่ที่เดิม แต่เงาสะท้อนในกระจกกำลังหันหลังให้เขา มันยืนนิ่งไม่ไหวติงในท่าที่ผิดธรรมชาติ ก่อนที่มันจะค่อยๆหันกลับมาอย่างช้าๆ ไม่ใช่ใบหน้าของอามที่เขาเห็น แต่เป็นใบหน้าที่เรียบเฉย ไร้ซึ่งตา จมูก หรือปาก ราวกับตุ๊กตาที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และบนพื้นผิวเรียบเนียนของใบหน้านั้น นิ้วของมันก็เริ่มกรีดวาด เป็นสัญลักษณ์วงกลม สามเหลี่ยม และเส้นตรงสามเส้นที่เขาเกลียดชังจนเข้ากระดูกดำ ตอนที่ 4 อักษรที่มีชีวิต อามขังตัวเองอยู่ในห้องพักที่บัดนี้ไม่ต่างจากคุกส่วนตัวผ้าม่านทุกผืนถูกดึงปิดสนิท กระจกเงาและพื้นผิวสะท้อนแสงทุกแห่งถูกปิดทับด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ เขาพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากโลกภายนอกที่กำลังบิดเบี้ยวและพังทลายในสายตาของเขา ความเงียบที่เคยเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียว บัดนี้กลับกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจ มันเปิดโอกาสให้เสียงกระซิบในหัวของเขาดังก้องและชัดเจนยิ่งขึ้น แต่แล้วความหิวที่กัดกินกระเพาะ และความมืดมิดเมื่อไฟฟ้าดับสนิท ก็บีบคั้นให้เขาต้องยอมจำนน และก้าวออกจากประตูห้องเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน โลกภายนอกต้อนรับเขาด้วยความแปลกแยกที่น่าขนลุก ท้องถนนที่เคยคุ้นเคย กลายเป็นฉากในฝันร้ายที่มีชีวิต สัญญาณไฟข้ามถนนไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูปคนสีเขียว แต่กลับวาบขึ้นเป็นสัญลักษณ์วงกลม สามเหลี่ยมนั่น ชั่วพริบตาหนึ่ง ก่อนจะดับไป ป้ายโฆษณาดิจิทัลขนาดยักษ์ที่เคยฉายภาพสินค้าสีสันสดใส บัดนี้กลับซ่าเป็นเม็ดพิกเซลสีดำ ก่อนจะค่อยๆเรียงตัวกันขึ้น เป็นคำถามสั้นๆ แต่แทงใจ มองไปไหน ดวงตาของผู้คนที่เดินสวนกันไปมาบนทางเท้า ดูเหมือนจะกลวงโบและมืดสนิทอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ก่อนจะกลับมามีแววตาเป็นปกติอย่างรวดเร็วจนเขาไม่แน่ใจ โลกไม่ได้เพี้ยนไป มีแต่เขาที่กำลังจะบ้า อามวิ่งหนีกลับมาถึงห้อง เขาปิดล็อกประตูทุกบานแน่นหนาเหมือนเดิม หัวใจเต้นระรัวจนเจ็บหน้าอก เขาทรุดตัวลงกับพื้นในความมืด มือสั่นเทาคว้าไปเจอนิตยสารเก่าๆ ฉบับหนึ่งที่ใช้ปิดกระจกไว้ แสงสลัวจากช่องใต้ประตูส่องให้พอเห็นหน้ากระดาษที่เต็มไปด้วยตัวอักษรพร่าเลือน แล้วสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่สุดก็เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขา ตัวอักษรเหล่านั้น พวกมันเริ่มขยับ มันบิดเบี้ยว ยืดหด และเคลื่อนไหวอย่างพร้อมเพรียงกัน ราวกับฝูงแมลงสีดำสนิท มันคลานออกจากตำแหน่งเดิมบนหน้ากระดาษ มารวมตัวกันใหม่อย่างเชื่องช้า และน่าสยดสยองตรงกลางหน้า อามจ้องมองภาพนั้นนิ่งงัน ลมหายใจติดขัดอยู่ในลำคอ ตัวอักษรที่มีชีวิตได้เรียงตัวกันเป็นประโยคใหม่ ประโยคเดียวที่อ่านได้ชัดเจนท่ามกลางความบ้าคลั่งทั้งหมด ถึงตาของนายแล้วที่จะกลายเป็นรหัส ตอนที่ 5 รหัสที่เป็นนิรันดร์ ประโยคบนหน้านิตยสารนิ่งสนิท ราวกับเป็นคำพิพากษาสุดท้าย ถึงตาของนายแล้วที่จะกลายเป็นรหัส อามไม่ได้กรีดร้อง เขาทำไม่ได้อีกต่อไป ร่างกายของเขาปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่ง ความรู้สึกตัวตนค่อยๆถูกกัดกร่อนจนแหลกสลาย ปลายแขนและขาของเขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายอีกต่อไป แต่มันค่อยๆ กลายเป็นเพียงเส้นสายทางเรขาคณิตที่ไร้น้ำหนัก เสียงหัวใจที่เคยเต้นระรัวในอก บัดนี้กลับแปรเปลี่ยนเป็นเพียงเสียงคลิกที่แห้งแล้งไร้ชีวิตชีวา ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอในความว่างเปล่า โลกในสายตาของเขาเริ่มพังทลาย ผนังห้องที่เคยเป็นสี่เหลี่ยม บิดเบี้ยวเป็นเส้นโค้ง มุมห้องทั้งสี่หดตัวเข้าหากันเป็นยอดแหลม เพดานและพื้นยุบตัวลงมา ซ้อนทับกันจนเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยม เขาไม่ได้กำลังมองดูสัญลักษณ์นั้นอีกต่อไป เขากำลังกลายเป็นมัน ความคิดในหัวของเขาไม่ใช่ประโยคหรือคำพูด แต่เป็นข้อมูลดิบที่ไหลเวียนอย่างไร้จุดสิ้นสุด เขาพยายามจะนึกถึงใบหน้าของตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นคือความว่างเปล่าที่ถูกขีดทับด้วยเส้นตรงสามเส้น แล้วทุกอย่างก็เงียบสงบ เช้าวันต่อมา ณ มุมหนึ่งของเมืองที่วุ่นวาย หญิงสาวออฟฟิศคนหนึ่งกำลังยืนรอรับกาแฟที่สั่งไว้ เธอกำลังจะไปทำงานสายเล็กน้อย และมีท่าทีกระวนกระวาย เมื่อบาริสต้ายื่นแก้วให้ เธอรับมาและขมวดคิ้วเล็กน้อยกับโลโก้แปลกตาที่สกรีนอยู่บนแก้ว เป็นรูปวงกลมที่มีสามเหลี่ยมซ้อนทับ และมีเส้นสามเส้นขีดผ่าน มันดูไม่คุ้นตา แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก ขณะที่เธอกำลังจะก้าวออกจากร้าน ชั่วแวบหนึ่ง เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากเงาสะท้อนของตัวเองบนประตูกระจก เหมือนมีดวงตาอีกคู่หนึ่งซ้อนทับอยู่ด้านหลังเงาของเธอ เธอสะดุ้งและหันขวับไปมอง แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า เธอส่ายหัวเบาๆ ให้กับจินตนาการของตัวเอง แล้วรีบเดินจากไป โดยไม่รู้เลยว่าการทดสอบได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และดวงตาที่มองเธอจากทุกรอยร้าวบนพื้นถนน จากทุกหยดน้ำบนหน้าต่าง และจากทุกเงาสะท้อนที่เธอเดินผ่านนั้น เคยเป็นของชายคนหนึ่งที่ชื่ออาร์ม